สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับข่าวเล่าประเด็นและดิฉันพิชานันท์รัตน์วงศ์สกุล ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีกระแสให้ถ่ายรูปในบัตรประชาชนโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก จึงเป็นที่น่าจับตาว่าอาจจะเกิดอันตรายตามมาจากกลุ่มมิจฉาชีพได้ หลังจากที่มีกระแส Ice Bucket Challenge ขึ้น ในตอนนี้ได้มีกระแสใหม่ในการส่งคำท้า โดยการให้ถ่ายรูปในบัตรประชาชนของตนเองโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเจตนาที่แท้จริงของผู้ที่ส่งคำท้านั้น อาจจะเป็นการแกล้งกันเล่นๆในหมู่เพื่อน แต่เทรนด์ดังกล่าวมีภัยที่แอบแฝงมาด้วยนั่นก็คือ หากมีการปกปิดข้อมูลที่ไม่ดี อาจนำไปสู่การทำธุรกรรมทางการเงินของกลุ่มมิจฉาชีพได้ เช่น การสมัครบัตรเครดิต บัตรเดบิต สินเชื่อ หรือการเปิดบัญชีได้
สมัครเว็บไซต์หรือสมัครอะไรบางอย่างเนี่ยที่ต้องยืนยันความเป็นส่วนตัวโดยใช้เลขสามหลักเนี่ยซึ่งผู้ไม่หวังดีพวกมิจฉาชีพพวกนี้อาจเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีทำให้เกิดความเสียหายของเรา ถ้าแนะนำก็คือเอ่อไม่ควรที่จะโพสต์ภาพทั้งหมดนะครับของบัตรประชาชนอาจจะเป็นแค่ภาพถ่ายอย่างเดียวก็พอนะในส่วนข้อมูลส่วนตัวพวกนี้เราอาจจะทำเบลอร์หรือว่าจะครอปรูปรูปถ่ายเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวก็พอแล้วครับ
ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทางแผนกนิติเวชของโรงพยาบาลรามาธิบดีได้รับผลกระทบอย่างมาก จากการที่มีการแชร์ขอรับบริจาคเครื่องสำอางเก่า เพื่อใช้ในการแต่งหน้าศพ เพราะเรื่องดังกล่าวกลับไม่ใช่ความจริง ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางแผนกนิติเวชของโรงพยาบาลรามาธิบดีต้องเสียเวลาในการทำงานเป็นอย่างมาก เพราะต้องมีการคัดแยกเครื่องสำอางที่ยังมีสภาพดีและไม่ดีออกจากกันแต่ในภายหลังเริ่มมีปริมาณมากขึ้น และทำให้การคัดแยกไม่สามารถทำต่อได้ จึงจำเป็นต้องนำเอาของที่ส่งมาทั้งหมดไปทิ้ง จากการที่มีการแชร์ข้อมูลขอรับบริจาคเครื่องสำอางเก่าเพื่อใช้ในการแต่งหน้าศพ ทางโรงพยาบาลขอชี้แจงว่าไม่เคยขอรับบริจาคเครื่องสำอางแต่อย่างใด และขอให้ผู้ที่พบเห็นข้อความลักษณะดังกล่าวหยุดส่งต่อข้อความนี้ด้วย จากการที่มีการแชร์ภาพคลิปวิดีโอ เป็นภาพน้ำรั่วไหลเข้ามาระหว่างโบกี้ใน บี ที เอส ล่าสุดได้รับคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับระบบไฟฟ้า ระบบภายในขบวนรถ หรือผู้โดยสารแต่อย่างใด ทาง บี ที เอส ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดน้ำรั่วไหลเข้ามาระหว่างโบกี้รถไฟฟ้า บี ที เอส ว่าอาจเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่มีปริมาณมาก ทำให้ระบบระบายน้ำทิ้งระบายน้ำไม่ทัน เนื่องจากเกิดการอุดตันของท่อระบายน้ำบนหลังคา และกรณีนี้ไม่มีผลกระทบต่อระบบไฟฟ้าของตัวรถและอุปกรณ์ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นคนละส่วนกับระบบไฟฟ้า เบื้องต้นได้ยกเครื่องแอร์ออกและทำความสะอาดระบบระบายน้ำทิ้งแล้วทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สงกรานต์กันทวงศ์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ให้ความเห็นจากกรณีดังกล่าวว่าอาจเกิดจากปัญหาด้านระยะเวลาในการซ่อมบำรุงตัวขบวนรถไฟฟ้าส่งผลให้ต้องเลื่อนรอบเวลาในการซ่อมบำรุงขบวนรถไฟฟ้าออกไปซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ในวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ สี่ ปีการหายตัวไปของน้องจีจี้หรือเด็กหญิงจีรพัฒน์ทองชุม เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาทางมูลนิธิกระจกเงาได้เชิญชวนผู้ที่ใช้ Facebook เปลี่ยนรูปประจำตัวเป็นรูปการตามหาน้องจีจี้ทางด้านครอบครัวของน้องจีจี้ยังคงมีความหวังว่าจะได้น้องกลับคืนมาและออกตามหาตลอดระยะเวลา สี่ ปี
ที่คิดไว้
ก็ ที่คิดไว้ใช่ไหมคะ ก็ ก็จะหาลูกต่อไปค่ะ ก็จะหาจนกว่าแบบเนาะ
คนน่ะไม่ค่อยได้ดูข่าวถูกไหม คนไม่ค่อยได้ดูข่าว แต่ว่าโลก social เนี่ยคน คือคนดูเยอะก็เลยอาศัยตรงนั้นด้วย เนาะก็จะมีรูปภาพน้องอยู่ในรถเราก็จะไปด้วยกันทุกวันอยู่แล้วก็ถึงเขาไม่อยู่รูปก็อยู่ก็เหมือนเขาอยู่
หากย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีก่อนนะคะ กรณีที่คนหายหรือเด็กหายนั้น จะต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนจึงจะสามารถแจ้งความได้ ซึ่งกรณีของน้องจีจี้เป็นอีกหนึ่งกรณีที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนในที่สุดค่ะ ทางสถานทางขออภัยค่ะ ทางตำรวจได้ออกจดหมายให้กับตำรวจทุกท่าน ให้รับแจ้งความคนหายทันที แม้ยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ตามทางรายการจับข่าวเล่าประเด็น ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องจีจี้ และอีกหลายๆกรณีที่กำลังตามหาบุคคลในครอบครัวเช่นกัน สวัสดีค่ะ